เป๊กกี้ศรีธัญญาไม่มองข้ามแจกซองเป็นของขวัญปีใหม่พี่ๆรปภ สิบแปด คน เป๊กกี้ศรีธัญญาไม่มองข้าม สวัสดีปีใหม่ แจกซองพี่ๆรปภ ขอบคุณที่ดูแลเป็นอย่างดี แฟนๆแห่คอมเมนต์ชื่นชม มอบความสุขให้คนรอบข้างเสมอจริงๆ สำหรับเป๊กกี้ศรีธัญญา อย่างสิ้นปีนี้ เจ้าตัวได้หวานใจ ก็จัดเต็มของขวัญให้คนรอบข้างทั่วหน้า แม้กระทั่งพี่ๆรปภ ที่ดูแลความปลอดภัย ในหมู่บ้านเจ้าตัวก็จัดแจกซองให้จุกๆ โดยล่าสุด เป็กกี้ได้เผยภาพที่เจ้าตัวและหวานใจ ถากูล พากันขับรถมาบริเวณหน้าหมู่บ้าน เพื่อสวัสดีปีใหม่พี่ๆรปภ ขอบคุณที่ดูแลความปลอดภัยอย่างดีมาโดยตลอด โดยการแจกซองที่เตรียมมาทั้งหมด สิบแปด ซอง พร้อมเผยแคปชั่นว่าส่งความสุขให้คุณ แฮชแท็ก Security ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ งานนี้ทั้งคนบันเทิงและแฟนๆ พากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของเป็กกี้และถากูลกันมากมาย เช่น เชื่อว่ามากหรือน้อยพวกเขาน่าจะสบายใจเนอะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีน้ำใจกับคนรอบข้างมองเห็นความสำคัญกับสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แม่ใจงามมากค่ะ เฮงเฮงรวยๆ ขอให้มีความสุขนะคะ ดีค่ะ น่ารักที่สุดคุณเป็กกี้ ดีใจแทนพวกเขาเลย แม่ใส่ใจรายละเอียดและอีกมากมาย ขอขอบคุณภาพเป็กกี้ underscore ศรีธัญญา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ